สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากัน ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะสาธิตการสอนในเรื่องของการเขียนสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ จากที่เรา อ่านเรื่องอ่านข้อความเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนสะกดคำแล้วก็คัดคำ กิจกรรมสุดท้ายก็คือในเรื่องของการประเมินการเขียนสะกดคำค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตบมือหนึ่งครั้ง ขอแรงงานเราเขียนได้ในสามเดือนหนึ่งสองสาม พร้อมยัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง เต็มสิบได้แปด มีบางคนยังไม่พูดไง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง ผ่านค่ะ อ่าทีนี้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่เราจะเขียนตามคำบอก ฟังดีๆนะคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกสิบคำ คำละหนึ่งคะแนน เต็มสิบคำละหนึ่งคะแนน ถ้าเขียนผิดหนึ่งคำก็ โดนตัด หนึ่งคะแนน ไหนใครอยากได้เต็มยกมือ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง เขียนคำว่า บางคนเหล่ดูบนกระดานนะ บางคนเหล่ดูบนกระดานนะ ครูจะบอกคำที่ไม่อยู่ในนี้นะ คำที่ไม่ได้โชว์อยู่ตรงเนี้ย ชีวิต สะกดยังไงชออีชีวออีวิวิตอวิ เอามีเหรอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ย เขียนเสร็จยังชีวิต สะกดยังไงคะชีวิตชออีชีวออีวิวิตอวิ ต่อเต่าอยู่ในมาตราแม่ กด แม่กด อ่าแม่กดนะลูกนะเอาใครเสร็จแล้วยกมือค่ะโอ้ครูโดนดูแล้วมีแต่คนเขียนสวยๆชื่นใจมากเลย ชื่นใจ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 ชักแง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 กชัก เยี่ยมมากเลยลูกเยี่ยมมากเลยครูรักมากเลยพวกเราเนี่ย คำต่อไปนี้แหละจะเขียนผิด พอคะคาดอคัดยอยแยแยก็แยกคัดแยก เอาเขียนคัดแยกเร็วๆ พอคะเก็บขยะใต้โต๊ะด้วยลูกขยะใต้โต๊ะพอคะคาดอคัดยอยแยแยก็แยกคัดแยก
เหลือครับ
เสร็จยังคะ
เหลือครับ เหลือครับ
คัดแยกเสร็จหรือยัง ใครเสร็จแล้วยกมือ พอคะคาดอคัดยอยแยแยก็แยก สระแอมีเอสองตัว คำต่อไป สารเคมี สออาสาสารอสารสะกดดังๆสออาสาสารอสารคอเอเคมออีมี สารเคมีเอาเสื้อขึ้นด้วยค่ะเอาเสื้อขึ้นด้วย เสื้อที่อยู่ใต้โต๊ะนะเอาเข้าดีๆเข้าใต้โต๊ะดีๆสารเคมีสออาสาสารอสารพูดสิสออาสาสารอสาร อ่ารอเรือสะกดแล้วก็คอเอเค เคมออีมีสารเคมีนักเรียนเลยนะขึ้นนักเรียนพยายามสะกดแล้วก็เขียนเองนะคะ พยายามสะกดแล้วเขียนเองจะได้เป็นเด็กที่เก่งนะลูกอย่าไปลอกเพื่อน อย่าไปลอกเพื่อนเราเขียนเองดีกว่าเราจะได้เก่งๆนะสออาสาสารอสารคอเอเค คอเอเคสะกดดีๆคอ คอเอเค คอ คอ คออะไรล่ะ คอควายแล้วทำไมเขียนขอไข่ล่ะลูก นักเรียนสะกดสารเคมีใหม่ที่สออาสาสารอสาร คอเอเคมออีมี สะกดใหม่สออาสาสารอสาร คอเอเค อ่าไหนใครไม่ได้ลอกเพื่อนยกมือ เอามือลงใครลอกเพื่อนก็จะอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องนะลูกนะไม่ต้องไปลอกเพื่อนเลยเขียนเอง เขียนด้วยตัวเองไม่ต้องไปชำเลืองดูเพื่อน เดี๋ยวเราจะไม่เก่งเข้าใจไหมคะ อ่าต่อไป คำต่อไปค่ะนั่งดีๆคนนี้นั่งดีๆ อะไรอีกอ่ะ กระดาษ สะกดดังๆค่ะกอออะกระดออาดาดาสอดาดกระดาษสะกดดังๆ กรอากระ โดอาดาดาโสดากระดาษ กรอากระกรอากระโดอาดาดาโสดา
เสร็จแล้วครับ
สออะไรสะกดสออะไร
ชอสา
ฮะ
ชอฤาษี
อ่าสอฤาษีอยู่ในมาตราแม่อะไรคะสอฤาษี แม่ แม่อะไร
กด
กดเห็นไหมเนี่ยแม่กดใช่ไหมใช่ไหมที่มีเยอะๆเนี่ยแม่กด คำต่อไปค่ะ คำว่าอะไรที่เราเรียนไปชั่วโมงที่แล้ว มีอะไรบ้าง มี
กระดาษ
กระดาษสารเคมีสารพิษ
สารพิษ
สะกดยังไงสารพิษ
สาร
สารสารอสารพออีพิษพิษสอพิษสารพิษเอาเขียนสารพิษลงไป สออาสาสารอสาร พออีพิษพิษสอพิษ
สอพิษ
อ่าสออะไรนักเรียนสออะไร สอ เรือสี อ่าพออีพิษพิษสอพิษอ่าคนมีบางคนยังได้ลอกเพื่อนอยู่นะ ลอกเพื่อนอยู่นะเดี๋ยวเขียนไม่เก่งนะ อ่าสออาสาสารอสารพออีพิษพิษสอพิษสารพิษ
แล้วครับ
สารพิษ เขียนไปเลยค่ะเขียนผิดถูกไม่เป็นไรครูไม่ได้ว่าอะไร แต่ครูไม่อยากให้ลอกเพื่อนถ้าลอกเพื่อนเราก็จะติดเป็นนิสัยแล้วเราก็จะไม่เก่งไม่ต้องลอกเลยค่ะเขียนมาเลยเดี๋ยวครูซ่อมพัฒนาเองนะคะสำหรับคนที่เขียนไม่ถูก อ่าไม่ต้องลอกเพื่อนเขียนมาเลยอย่างภาคภูมิใจเลยผิดก็ไม่เป็นไรลูกเขียนมาเลย คำต่อไปคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไร มีคำว่าอะไรอีกคุณฤทธิ์ สารพิษ มีอะไรอีก ที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรคะ มีอะไรคะคุณฤทธิ์บอกมาเลย
สอเอเส
ฮะ
สอเอเสเสสเส
เศษวัสดุ อ่ะสอเอเสเสสอเศษวาวะวะสอวัดสะดออุสดุเศษวัสดุแจกลูกพร้อมกันหนึ่งสองสามสอเอเสเสสอเศษวออะวะวะสอวัดสะดออุสดุเศษวัสดุเขียนไปค่ะ เอาเขียนในนี้ สอเอเสเสสอเศษ
เอเ
อย่าเอามือค้ำคางเขียนมาสะกดมา สอเอเสเสสอเศษวอวะวะสอวัดสะดออุสดุเศษวัสดุ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าดีมากไม่ต้องลอกเพื่อน บางคนนั่ง ลอกเพื่อนนะ เออ เสร็จหรือยังคะเศษวัสดุ ต่อไปคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไร
มนุษย์
อะไรนะ
มนุษย์
พูดดังๆเลยครูฤทธิ์
มนุษย์
คำต่อไป มโนอุมนุมนุสอมนุษย์ยอยักษ์กาลัน เอาเขียนมนุษย์มา มโนอุมนุ มนุสอมนุษย์ ยอยักษ์กาลัน เอาเขียนต่อมาเลยมนุษย์เร็วๆค่ะ มนุษย์ มโนอุมนุมนุสอมนุษย์ มนุษย์เขียนเร็วๆรีบเขียนมนุษย์ เขียนมนุษย์ลงไปตรงนี้มนุษย์เนี่ยมนุษย์ เศษวัสดุ แล้วก็มนุษย์ มนุษย์ ต่อไปอะไรคะ
พัฒนา
ต่อไปพออาพาพาทอพัฒนออาธนาพัฒนาสะกดดังๆพออาพะพะทอพัฒนออาธนาพัฒนานักเรียนไม่แจกลูกเลย เอาแจกลูกสิคะ หนึ่งสองสามพออาพะพะทอพัฒนออาธนา แจกลูกไม่ผ่านค่ะ เพราะว่าไม่พร้อมกันเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่พออาพะพะทอพัฒนออา พัฒ อันนี้เขียนมนุษย์ อันนี้พัฒนาเขียนลงไปพัฒนา พัฒนาเขียนพัฒนาก่อน เขียนพัฒนาก่อน เดี๋ยวมันลืม พัฒพอพระพัฒทอพัฒนออาธนาพัฒนา พออาพาพาทอพัฒทออะไรทออะไร ทอพุทธเท่า เออ พอพระพัฒทอพัฒนออาธนาพัฒนาทอพุทธเท่าเนี่ยเป็นตัวสะกดแล้วก็เป็นพยัญชนะต้นของคำต่อไปด้วยทำหน้าที่สองอย่างเลยนะคะทอพุทธเท่า ใครเสร็จแล้วพัฒนายกมือ ต่อไปคำว่าอะไรคะ
สามัคคี
สามัคคี สะกดยังไงสามัคคี สออาสามออามะมะโคมะคออีคีสามัคคี สออาสา มออามะมะคอมะคออีคีสามัคคี สามัคคี
แล้วครับ
คำสุดท้ายล่ะ
พลาสติก
อะไรนะ
พลาสติก
คำสุดท้าย พอลออาปลาพาสอพาสตออีสติสติกอสติพลาสติกสะกดดังๆสิลูก พอลอสะกดพลาสติกพร้อมกันพอลออาปลาพา สอพัดสตออีสติสติกอสติ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จยังคะ โอ้โหสวย มาคุณเรียกทำตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่านี่สาธิตขออะไรนะ คุณเล่นมาดูค่ะ การนี้ก็ ผลงานนักเรียนนะคะที่ครูพันธ์สอนโดยใช้นวัตกรรมการอ่านข้อความที่ครูพันธ์เป็นผู้สร้างและพัฒนานวัตกรรมขึ้นค่ะ หลังจากที่เราอ่านข้อความเสร็จวิเคราะห์ข้อความให้นักเรียนตอบคำถามจากข้อข้อความแล้วก็สอนในเรื่องของคำจากข้อความแล้วก็ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะแต่ละเรื่องนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกับครูพันธ์ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ